Lisa มาแล้วจ้า What's my name กับคำปริศนาบอกใบ้ในห้องอัด ล่าสุดนะครับ Lisa ได้ออกมาสปอยอีกแล้วนะครับ กับรูปนี้นะใน IG Story นะครับ แค่ 2 รูปเท่านั้นนะครับ โดยรูปแรกนะครับก็เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยกำลังนั่งทำงานอย่างตั้งใจกับผลงานโซโล่ Lisa นะครับ และภาพที่ 2 นะครับ เหมือนจะมีคำบอกใบ้ว่า What's my name ซึ่งน่าจะเป็นเสียงของ Lisa นะครับ หลังจากที่รูปนี้นะครับลง IG Story ไปนะครับทำให้ Twitter นะครับขึ้นเทรนด์ทันที และตามมาด้วยความสงสัยของเหล่าบิงนะว่า What's my name นี่คืออะไรนะครับ ถ้าให้แอดเดาแบบง่ายๆ และเข้าใจแบบตรงตัวนะ น่าจะหมายถึง ฉันจะตั้งชื่อเพลงนี้ว่าอะไรดีหรืออะไรประมาณนี้นะ หรือคุณในช่องคิดว่าคำปริศนาคำใบ้นี้มันคืออะไรนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้กันได้นะครับ สรุปว่านะครับทุกคนเนี่ยกำลังตั้งหน้าตั้งตารอผลงานโซโล่ของ Lisa อย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ เพลงที่ Lisa จะออกมานั้นเนี่ยจะเป็นแนวทางไหน ยังไงก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะครับ เชื่อว่า Lisa นะครับกำลังพิถีพิถันกับผลงานชิ้นนี้ในห้องอัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหล่าบิงเนี่ยคิดกันอย่างไรบ้างนะ เมื่อเห็นปริศนาคำใบ้นี้นะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะเขาบอกว่าแค่เห็นคำว่า What's my name เนี่ยก็ได้กลิ่นอายความปังแล้วจ้า ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยทั้งโปรดิวเซอร์มือหนึ่งผู้กำกับมือทอง และศิลปินมากความสามารถไม่ปังก็ให้มันรู้ไป เอ๊ะหรือว่าน้องเนี่ยจะใช้ชื่อตัวเองเป็นชื่ออัลบั้มด้วย โดยความคิดเห็นถัดมาของชาวเน็ตนะครับบอกว่ามาทีปุ๊บแตกตื่นกันทั้งทวิตเลยนะ เทรนโลกเนี่ยกันมิได้นัดหมาย เอากับคุณซี่สมฉายาไวรัลจริง ๆ เลยนะ Lisa แบ็คพิงค์ความคิดเห็นถัดมานะ แค่น้องมา What's my name เนี่ยตื่นเต้นกันนักหนานะ แต่คนไม่เคยสปอยใด ๆ มาเองเนี่ยปังแน่ ๆ เลยนะ พร้อมกับมีรูปแนบมาว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันกำลังระบาดไปทั่วโลกนะ โดยความคิดเห็นถัดมานะเขาบอกว่าเนี่ยน้องคงจะตื่นเต้นเหมือนกับพวกแม่ๆป้าๆนี่แหละ เพราะน้องเนี่ยไม่เคยสปอยเลยนะ โดยความคิดเห็นถัดมาของชาวเน็ตบอกว่าน้องลิศมาสปอยอะนะ อันดับหนึ่งสวยๆไปเลย เตรียมตัวเตรียมตังเอาไว้นะ โดยความคิดเห็นถัดมาเนี่ยบอกว่าตาเอสกิโมเนี่ยก็มาช่วยสปอยไม่หยุดเลยนะ โคตรตื่นเต้นเลยใกล้มากๆแล้วสินะ เอาเป็นว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับความคิดเห็นของชาวบิงนะแอดเองเนี่ยก็ตื่นเต้นแทนเลยนะ ใกล้ๆแล้วแหละ เชื่อว่าอีกไม่นานนะทุกคนจะได้เห็นผลงานโซโล่ของ Lisa อย่างแน่นอนนะครับ งานนี้นะครับเหล่าบิงทุกคนท่าทางจะตื่นเต้นรวมถึง Lisa นะครับคนสปอยเอง หลายคนกำลังเฝ้ารอผลงานโซโล่อย่างใจจดใจจ่อ จนตอนนี้นะครับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับขนาดดึกตื่นขนาดนี้นะยังเทรนแท็กทวิตเตอร์กันอยู่เลยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง